สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูกระจกอลูมิเนียม พร้อมเหล็กดัดบานเลื่อนแยกกลางค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านสร้างของลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องการทำประตูด้านหน้านะคะ เป็นประตูกระจกอลูมิเนียมแบบเลื่อนแยกกลาง พร้อมเหล็กดัด กันโจรกันขโมยนะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ พื้นที่ในบ้านนะคะ จะเป็นงานเหล็กดัด บานติดตาย2บานเลื่อนแยกกลาง2จะมีมือจับให้นอกในนะคะ เป็นคู่แบบนี้ มีหูช้างให้นอกใน แล้วมีกุญแจล็อก เหมือนในรูปเลย จะมีกุญแจให้นะคะ ทั้งหมด3ดอกนะคะ จะเลื่อนไปแบบนี้ มุ้งลวดจะฝังอยู่ในบานเหล็ก แต่จะถอดล้างทำความสะอาดได้เนื่องจากมีหางปลานะคะ ตรงนี้เป็นตัวล็อกมุ้งนะคะ เลื่อนไปแยกกลางแบบนี้เลยนะคะ ตัวประตูกระจกอลูมิเนียมเป็นงานอบขาวกระจกเขียว กระจกเขียวตัวนี้เป็นกระจกเขียว 5 มิล ให้ความโปร่งสบายตานะคะ มองเข้าไปแล้วสบายตานะคะ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลย จุดที่เรายืนอยู่ด้านใน จะมีตัวจับล็อกแบบนี้เป็นจับล็อกคู่หูช้างนะคะ จะยื่นออกมาแบบนี้เลื่อนไปแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราจะล็อกด้านในเราก็จะมีตัวกดขึ้นกดลงแบบนี้ นี่คือเราล็อกแล้ว กดลงแบบนี้เลื่อนแยกกลางไปแบบนี้ จะมีกุญแจอยู่ด้านนอกบ้านนะคะ จะมีกุญแจให้ เลื่อนเปิดไปกว้างๆแบบนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้าจะเปิดรับลงจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ กันโจรได้กันขโมยได้นะคะ มุ้งลวดกันยุงกันแมลงได้นะคะ ลูกค้าท่านใดต่อเติมบ้านทำบ้านรีโนเวทบ้าน ต้องการงานกระจกอลูมิเนียมหรืองานเหล็กดัด ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูกระจกอลูมิเนียมพร้อมเหล็กดัดมุ้งลวด เลื่อนแยกกลางไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ